ก็เจอปัญหาอยู่พอสมควรครับ ต้นข้าวที่อยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับ ก็มาลองกองแกงนะครับ คงจะไม่ถูกแสงบดบัง ไม่ค่อยที่จะ ยืดตัวเท่าใดนัก เห็นรวงอยู่ข้างต้นมะพร้าวนะครับ ครับ ครับอยู่กลาง <coughs> บริเวณท้องนานะครับ ก็จะได้ยินเสียง ของกระจายข่าวของแต่ละหมู่บ้านนะครับ นะได้ประกาศ นะครับ ก็เสียงก็จะ ดังมาไกลนะครับ โดยเฉพาะในท้องทุ่งเนี่ยนะครับ การนำสัญญาณเสียงนี่จะดี นะครับถ้าประกาศพร้อมกันก็ไม่รู้จะฟังทางไหนแล้วครับ นะก็เป็น เรื่องราว เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศแต่ละหมู่บ้านนะครับได้รับฟังข่าวคราวไปด้วย แต่หมู่บ้านมีกิจกรรมอะไรนั่นเอง ไม่ถือว่ารำคาญหูนะครับ กล้วยไข่กำแพงเพชรครับ ยังพอได้ทานกับต้นอีบุกครับ สุกจนหล่น ก็เป็นอาหารของสัตว์บ้างครับ บริเวณนี้ล้มนิดหน่อยครับ มะละกอ ปลูกเองครับ ได้แต่ปลูกครับ เวลาจะเก็บก็ต้องมีผู้บังคับบัญชาการ นะครับ คอยสั่งการ เล่นกันไปครับลีลาชีวิต นี่ก็อีกพันหนึ่งครับ ได้มาจากพ่อค้าแม่ค้า นะครับ ฝากให้ครูมาปลูกครับเขาฝาก ก็ขอบคุณมากนะครับจำแม่ค้าไม่ได้เหมือนกัน อาหารตามท้องนานะครับมีที่ดินปลูกอะไรก็ได้กินนะครับ ปลูกพอกินครับ ปลูกเยอะลำบาก ปลูกพอกินนะครับแล้วแต่จะเกิด ก็ไม่ได้ดูแลอะไรยากเย็นครับ นี่ก็เป็น พืชนะครับบำรุงกระเพาะ หัวใช้แกง นะครับ ปีนี้ก็คงจะเก็บหัวได้ กล้วยไข่ ปีนี้ไม่ได้ขยายพันธุ์เลยนะครับ เพิ่งได้มีเวลา กล้วยไข่กำแพงเพชรครับ อันนี้ก็ออกไปจน ยาวเหยียดเลยถุงเงินคงไม่เห็นแล้วมั้งเนี่ย ออกแล้ว ทางด้านทิศเหนือแปลงนานะครับ ถนน มะพร้าว น้ำหอมครับ กล้วยหอมริมสระน้ำนะครับก็เริ่มแก่แล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงจะเก็บได้ละ ถ้าไม่รีบเก็บแล้วก็หักจม นะครับทิศเหนือแปลง ด้านหลังนะครับ ก็ยังดูสวยสดงดงามอยู่นะครับ เห็นก็คือนาของคุณตานะครับอันนี้นาหวาน นะครับ ท่านก็กำจัดเรื่องข้าวนกอยู่นะครับแต่ก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่ นะครับ บอกว่าไม่ได้มากับเมล็ดพันธุ์นะครับแต่มันมาจาก ที่มันมีอยู่เดิมแล้วในนา ครับซึ่งจะต้องหาวิธีการกำจัดต่อไปนะครับ ครับกล้วยไข่ นะครับนี่คงจะเป็นกล้วยไข่แถวปทุม นะครับอยุธยา แถวนั้นนะครับก็ได้มาจาก ป่าเครือข่ายป่าชุมชนนะครับ ป่าดงแดงคำแดงนะครับจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับ มะม่วงครับ แก้วขมิ้น ครับออก ละลอกสอง ก็หลายพวงอยู่นะครับ แก้วขมิ้น แต่ละพวงก็หลายลูกอยู่นะครับก็ต้องเอาออกบ้างครับ คงจะให้เกิดเยอะไม่ได้ นะครับเพราะเกี่ยวข้องกับการเรื่องของอาหาร เลี้ยงไม่สมบูรณ์นั่นเอง ก็ขอบคุณนะครับแฟนๆ YouTube ครับ กับท้องนาตาถุงเงินครับ คนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศ นะครับวันนี้ได้พาทุกท่านได้เที่ยวชมท้องนา นะครับตาถุงเงินนะครับซึ่งได้ทำเองกับมือ นะครับในช่วงวัยเกษียณเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกเรื่องราวก็ถือว่าเป็นการสร้างสุขให้กับชีวิตนะครับ นะก็ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย เพราะชีวิตนี้ถือว่าหนึ่งได้รับราชการ ครูก็ทำหน้าที่ในบทบาทของครูอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ เพราะนั้นว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยมีความสามารถอะไร มีความรู้เรื่องใด นะครับก็พร้อมที่จะนำความรู้สิ่งนั้นสู่สังคม นะครับเพื่อ สร้างคุณงามความดีเอาไว้นะครับ ก็ชีวิตก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะมีอะไรมาอวด ก็เอาความสุขเล็กน้อยนะครับกับพื้นที่นะครับ ที่นา2 ไร่ที่จริงที่ตรงนี้3 ไร่นะครับ ขุดสระมั่งสร้างที่อยู่อาศัยมั่งนะครับทำกันแทนาใหญ่ๆมั่งก็หมดไปไร่หนึ่งละ2 ไร่ก็ไว้ทำนานะครับ นะก็ทุกอย่างทำเพื่อลูกหลานนะครับ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์สร้าง ความ คุ้นชิน นะครับปลูกฝังสำนึกนะครับให้กับลูกกับหลาน นะครับเราปลูกอยู่ปลูกกินไปนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาต้นไม้ก็ย่อมเป็นสมบัติของลูกหลานของเรา นะครับไม่มีบริษัทไม่มีห้างร้าน นะครับแต่ว่าปลูกต้นไม้เป็น ทรัพย์เป็นธนาคาร นะครับผมจึงพยายามฝึกลูกฝึกหลานนะครับให้มาอยู่กับท้องไร่ท้องนาเราก็ได้มีสุขกับลูกหลานด้วยลูกหลานก็ได้ซึมซับไปด้วย สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะครับใน ชีวิตนะครับของความเป็นมนุษย์ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ การสอนลูกหลานสอนเด็กๆนะครับ นะที่เขาจบไปแล้วเขาก็อยู่ผู้ปกครองซึ่งเราก็ไม่สามารถติดตามได้ว่า ลูกหลานแต่ละคนผู้ปกครองแต่ละคนได้เชื่อมโยงลูกหลานอย่างไรบ้าง ขณะเดียวกันที่เรามีลูกนะครับมีหลาน เราก็ต้องทำเต็มที่นะครับ นะที่จะให้ลูกหลานเราเนี่ย นะครับที่เกิดจาก ความตั้งใจนะครับของเราที่การเป็นครูสอนลูกคนอื่น เราต้องกล้าที่จะสอนลูกเราด้วยนะครับกล้าที่จะปฏิบัติการกับลูกหลานเราด้วย นะครับอย่าให้เขาได้ยากได้ลำบาก นี่คือ ความมหัศจรรย์นะครับของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม มนุษย์ต่างจากสัตว์อื่น นะครับ ที่พูดไม่ได้บ้างสื่อสารได้ ไม่เต็มที่บ้างแต่มนุษย์พูดได้สื่อสารได้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีสิ่งใดที่เป็นความสุข อย่าอายนะครับให้ทำ ผมเองผมทำคลิป เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีรายได้จากคลิปจากอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่ครับ แต่สิ่งที่ผมทำหนึ่งผมเก็บ เรื่องราวความดีที่ทำมาว่าทำอะไรบ้าง เก็บเรื่องราวความดีที่ทำมานะครับว่างเราก็เปิดดู มีความเหนื่อยนักกับชีวิตเราก็เปิดดูเรื่องราวดีๆที่เราได้ทำสะสมมานะครับเพราะฉะนั้นว่าเทคโนโลยีทุกวันเนี่ยมันเยอะ ให้ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเรา อย่าให้มันนำเรา ให้เป็นเครื่องมือในการที่เราจะควบคุมอุปกรณ์เหล่านี้ บันทึกเรื่องราวดีๆเหล่านี้ นะครับ อย่าไปเล่นจนเพลินจนลืมหน้าที่ลืมอะไรต่างๆนะครับไม่ใช่ วันนี้ผมก็มีความสุขกับท้องไร่ท้องนานะครับวันนี้ตั้งใจ นะครับที่จะอยู่เพื่อที่จะดูแลเรื่องของพืชสวนท้องทุ่ง นะครับ ชีวิตในแต่ละวันแต่ละชั่วโมงเราก็ต้องคิดวางแผนว่าเรามีกิจกรรมอะไรมั่งเราทำอะไรมั่งนั่นเอง นะครับก็อันนี้อยู่ที่เอกลักษณ์ของใครของเรานะครับความสุขแตกต่างกัน ผมไม่ได้ ไปพูดถึงว่าคนที่ทำงาน มีห้างหุ้นส่วนบริษัทใหญ่ไม่มีความสุขนั่นก็อาจจะสุขอีกแบบหนึ่งสุขยิ่งกว่าผมก็ได้นะครับแต่ผมก็ ใช้สุขตามที่เอกัตภาพที่ผมพึงมี นะครับ ที่พึงมี งานสังคมอื่นๆที่ผมพึงพอที่จะมีคุณค่ามีความสามารถได้ผมก็ ยินดี นะครับยินดีที่จะร่วมกายร่วมใจ นะครับกับทุกท่านนะครับกับทุกหน่วยงาน นะครับเสริมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามอยู่ตลอดให้กำลังใจกับผมคนส่องไพรกับพีระชัยวงศ์เลื่อนอย่างดีตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่นะครับเรื่องราวดีๆต่อไป สวัสดีครับ